นี่ครับ มาแล้ว แล้วก็ เปิดเครื่องก็กดปุ่ม power ใช้ไว้ แล้วก็กดปุ่มลดเสียงครับ เพื่อจะเข้าสู่โหมดใน recovery mode ครับ นี่ครับ สอง แล้วก็ปล่อยฮะ คำว่านี้ก็ เลือกภาษาแล้วเข้าไป wipe data ได้เลยฮะ มันจะมีรหัสโค้ดขึ้นมาสี่ตัว ด้านขวามือนี้ครับ แปดหนึ่งหกสองเนี้ย แต่ละรุ่นก็จะมีหมายเลขมาไม่เหมือนกันนะ อันนี้ผมจะกดเข้าไปที่ แปดหนึ่งหกสอง เลยฮะ ครับ แล้วก็เลือก format data แล้วก็ format ครับ แค่นี้ก็จบเลยนะครับ รุ่นนี้ เป็นบางรุ่นครับ บางรุ่นต้องเข้าไป แก้ที่ ไอ้ Google Account ก่อนนะครับ มันติดรหัสล็อก Google แต่ว่ารุ่นนี้ผมเคยทำมาแล้ว เพียงแค่ format อยู่ที่ หน้าจอล็อกด่านแรกก็ผ่านเลยนะครับ ถ้าเป็นบางรุ่นก็จะเข้าไปข้างในแล้วก็ เราก็จะเข้าไปที่ แก้ไข ไอ้ตัว Google Account ด้วยนะฮะ <coughs> แป๊บเดียวครับ เร็วมากเลยรุ่นนี้ มาเลือกภาษาได้เลย <coughs> เชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อย ครับ เห็นไหมครับ มันจะ มันจะข้ามหน้านี้มา มาได้เลย โดยปกติแล้วถ้าเป็น ยี่ห้ออื่น ยี่ห้ออื่นที่นอกจาก นอกจากเครื่องนี้หรือยี่ห้อนี้ <coughs> ยี่ห้ออื่นนอกจากเครื่องนี้แล้วมันจะไปติดอยู่ที่ Google Google Account นะครับ มันต้องให้ใช้ อีเมลเดิมที่เคยใช้ในเครื่องนี้มาก่อน เท่านั้นมันถึงจะล็อกอินได้ แต่ในกรณีเครื่องนี้ ผ่านเข้าไปได้เลยครับ ถ้า ถ้าเป็น Oppo กับ กับ Realme นี้ ถ้าติดตรง Google Account นี้ก็ไม่ยากครับ เพียงแค่ เข้าไปกดรหัส รหัสที่ ที่ปุ่มโทรออกอะ ที่โหมด โหมดโทรศัพท์ที่โหมดโทรออกเพียงแค่กดปุ่ม กดปุ่มดอกจันชาร์ป แปดหนึ่งสาม แล้วก็ชาร์ป แค่นี้ก็ ก็ ก็ปลดล็อกได้เลยเห็นไหมครับเนี่ย รุ่นนี้ รุ่นนี้จะ จะ จะ จะดี ดีคือ คือไม่ ไม่ ไม่ ไม่ติด ติดล็อก Gmail ครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยมันจะติดล็อกตรงนี้ แล้วก็ไม่มีตรงที่ให้ว่ากดข้ามตรงนี้ได้เลยครับ อันนี้เรากดข้ามได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะ เรากดข้ามได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะเอาให้เจ้าของเขาเป็นคน เป็นคน เอา Gmail เข้าด้วยตัวของเขาเองนะฮะ ข้ามได้ข้ามไปก่อนเลยครับ ข้ามอย่างเดียว ครับ นี่ก็เข้ามา หน้านี้ ก็ เป็นอันว่า เรียบร้อยแล้วครับ